หนึ่ง สอง สาม
หุ้นซิ่งดีฤทัยสวัสดีค่ะ
หุ้นซิ่งดีฤทัยสวัสดีค่ะ
หุ้นซิ่งดีฤทัยประจำวันที่ หนึ่ง ตุลาคม ปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ค่ะ คลิปนี้ไม่ได้เป็นการชักชวนให้ซื้อหรือขายหรือให้ลงทุนแต่อย่างใด เป็นเพียงการวิเคราะห์หุ้นเท่านั้นนะคะ
วันนี้ตลาดเซ็ตติดลบ สิบสามจุดเก้าศูนย์ อยู่ที่ หนึ่งสองเจ็ดสี่จุดหนึ่งเจ็ด ค่ะ จุดรับแรงขายทำกำไรหุ้นใหญ่ ฟิกชั่น ฟิกหันแนวโน้มเครดิต พี ที ที พี ที ที อี พี กดดันค่ะ มูลค่าการซื้อขาย ตรงนี้ สี่สิบเก้า ล้านบาทค่ะ แนวรับแนวต้าน แนวรับจะอยู่ที่ หนึ่งสองห้าศูนย์ ถึง หนึ่งสองสองศูนย์ ค่ะ แล้วก็แนวต้านจะอยู่ที่ หนึ่งสองเจ็ดแปด ค่ะ บทวิเคราะห์จาก InfoQuest ค่ะ ตัวที่หนึ่ง เอ ซี อี
เอ ซี อี ราคา หนึ่งบาทสามสิบเอ็ดสตางค์บวกหนึ่งสตางค์ค่ะ
ตรงนี้ก็ เอ ซี อี ก็อยู่ในช่วงไซด์เวย์สะสมนะคะ แนวรับจะอยู่ตรงนี้ที่ ยี่สิบแปด ค่ะ ส่วนข้างบนก็จะเป็น หนึ่งบาทสามสิบสี่ ค่ะ แนวรับจะเป็น หนึ่งบาทยี่สิบแปด ค่ะ Time Frame สิบห้า นาทีของ เอ ซี อี ตรงนี้ก็ไซด์เวย์สะสมยืนระยะค่ะ
เอ ซี อี เป็นหุ้นไซด์เวย์ เป็นหุ้นเกี่ยวกับทรัพยากร ภาพรวมบริษัทมีกำไรแต่ไม่มีปันผลค่ะ
เอ ซี อี เปิดที่ หนึ่งบาทสามสิบ สตางค์ ขึ้นมาสูงสุดที่ หนึ่งบาทสามสิบเอ็ด สตางค์ แล้วก็ปิดที่ หนึ่งบาทสามสิบเอ็ด สตางค์ค่ะ อี เอ็ม เอ แปดสิบเก้า อยู่ที่ หนึ่งบาทสี่สิบสาม สตางค์ อี เอ็ม เอ สองร้อย อยู่ที่ สองบาทสาม สตางค์ค่ะ โอเค ตรงนี้ก็มี อาร์ เอส ไอ อยู่ที่ ยี่สิบเอ็ดจุดหนึ่งสอง ค่ะ
อาร์ เอส ไอ อาร์ เอส ไอ อยู่ข้างล่าง
โอเค เดี๋ยวแป๊บนึง แล้วก็มี อาร์ เอส ไอ อยู่ที่ ห้าสิบเอ็ดจุดหนึ่งสี่ ค่ะ
แนวรับ หนึ่งบาทยี่สิบแปดสตางค์ แนวต้าน หนึ่งบาทสามสิบสี่สตางค์ ถ้าทะลุได้จะเป็น หนึ่งบาทสามสิบแปดสตางค์ค่ะ
โอเค ตัวต่อไป ออร่า
ออร่า ราคา สิบสี่บาทเจ็ดสิบสตางค์บวกห้าสิบสตางค์ค่ะ
ตรงนี้ก็ ออร่า ก็ไซด์เวย์ลงมา ตรงนี้ที่ หนึ่ง สิบสามบาทแปดสิบสตางค์ค่ะ ตรงนี้ก็ไซด์เวย์สะสมค่ะ แนวรับก็จะเป็นตรงนี้แหละ สิบสามบาทแปดสิบ ส่วนข้างบนก็จะเป็นตรงนี้ สิบห้าบาทสามสิบ ค่ะ Time Frame สิบห้า นาทีของ ออร่า ตรงนี้ก็ไซด์เวย์สะสมแล้วก็ขึ้นมาปิดกระโดดค่ะ
หุ้นไซด์เวย์ เป็นหุ้นเกี่ยวกับสินค้าอุปโภคบริโภค ภาพรวมบริษัทมีกำไรและมีปันผลค่ะ
ออร่า เปิดที่ สิบสี่บาทยี่สิบ สตางค์ แล้วก็ขึ้นมาปิดกระโดดที่ สิบสี่บาทเจ็ดสิบ สตางค์ค่ะ เอ็ม เอ แปดสิบเก้า อยู่ที่ สิบสี่บาทแปดสิบห้า สตางค์ อี เอ็ม เอ สองร้อย จะอยู่ที่ สิบสี่บาทเก้าสิบ สตางค์ค่ะ แล้วก็ แล้วก็ Volume ตรงนี้ สาม ล้านค่ะ เอ ดี เอ็กซ์ สามสิบเก้าจุดเจ็ดแปด ค่ะ แล้วก็ อาร์ เอส ไอ จะอยู่ที่ ห้าสิบห้าจุดศูนย์ศูนย์ ค่ะ
แนวรับ สิบสี่บาทยี่สิบสตางค์ แนวต้าน สิบห้าบาทยี่สิบสตางค์ ถ้าทะลุได้จะเป็น สิบห้าบาทเจ็ดสิบสตางค์ค่ะ
ตัวต่อไป คิงเจน
คิงเจ้น ราคา เจ็ดสิบสตางค์ บวกสองสตางค์ค่ะ
ตรงนี้ก็ คิงเจนหลังจากที่ขึ้นไปที่ แปดสิบเก้า สตางค์ค่ะ แล้วก็หล่นลงมาหล่นลงมา sideway ที่ เจ็ดสิบ สตางค์ค่ะ รับจะเป็น หกสิบสี่ สตางค์ค่ะ ส่วนข้างบนตอนแรกก็จะเป็น แปดสิบสอง สตางค์ค่ะ แล้วก็ต่อไปก็จะเป็น แปดสิบเก้า สตางค์ค่ะ Time Frame สิบห้า นาที ตรงนี้ก็ sideway สะสมพยายามยืนระยะที่ เจ็ดสิบ สตางค์ค่ะ
คิงเจ้น เป็นหุ้นไซด์เวย์ เป็นหุ้นเกี่ยวกับโลจิสติกส์ ภาพรวมบริษัทขาดทุนและไม่มีปันผลค่ะ
คิงเจนเปิดที่ หกสิบแปด สตางค์ ขึ้นมาสูงสุดที่ เจ็ดสิบสาม สตางค์ แล้วก็ปิดที่ เจ็ดสิบ สตางค์ค่ะ อี เอ็ม เอ แปดสิบเก้า อยู่ที่ เจ็ดสิบสาม สตางค์ อี เอ็ม เอ สองร้อย จะอยู่ที่ เก้าสิบสาม สตางค์ค่ะ มี volume หก ล้าน เอ ดี เอ็กซ์ สี่สิบหกจุดสองห้า ค่ะ แล้วก็มี อาร์ เอส ไอ ที่ สี่สิบห้าจุดห้าแปด ค่ะ
แนวรับ หกสิบเจ็ด สตางค์ แนวต้าน เจ็ดสิบสาม สตางค์ ถ้าทะลุได้จะเป็น เจ็ดสิบหก สตางค์ค่ะ
ต่อไป บี บี ไอ เค
บี บี ไอ เค ราคา ยี่สิบสองบาทห้าสิบสตางค์ บวกแปดสิบสตางค์ค่ะ
ตรงนี้ก็ sideway อยู่ตรงนี้ค่ะ แนวรับจะเป็น ยี่สิบบาทยี่สิบ สตางค์ ส่วนข้างบนก็จะเป็นตรงนี้ที่ ยี่สิบสาม เจ็ดสิบ ถึง ยี่สิบสาม เก้าสิบ เก้าสิบแปด ค่ะ Time Frame สิบห้า นาที ตรงนี้ก็ sideway อยู่ตรงนี้ แล้วก็ขึ้นมาที่ ยี่สิบแปดบาทแปดสิบ สตางค์ แล้วก็ sideway down ลงมาค่ะ ก็จะรอดูว่าจะ sideway หรือว่าหล่นลงมานิดนึง แล้วก็ขึ้นไป หรือว่าจะขึ้นไปต่อก็รอดูกันค่ะ
บี ไอ เค เป็นหุ้นไซด์เวย์ เป็นหุ้นเกี่ยวกับเทคโนโลยี ภาพรวมบริษัทมีกำไรและมีปันผลค่ะ
กันตัวอะไรนะ ไม่ใช่
อ๋อ บี บี
บี บี ไอ เค เปิดที่ ยี่สิบเอ็ดบาทหกสิบ สตางค์ ขึ้นมาสูงสุดที่ ยี่สิบสามบาทแปดสิบ สตางค์ แล้วก็ปิดที่ ยี่สิบสองบาทห้าสิบ สตางค์ค่ะ อี เอ็ม เอ แปดสิบเก้า อยู่ที่ ยี่สิบสองบาทยี่สิบเอ็ด สตางค์ อี เอ็ม เอ สองร้อย อยู่ที่ ยี่สิบหกบาทสี่สิบเจ็ด สตางค์ค่ะ มี volume หกล้านบาท เอ ดี เอ็กซ์ ยี่สิบแปดจุดสามหนึ่ง ค่ะ แล้วก็ อาร์ เอส ไอ อยู่ที่ หกสิบจุดสามแปด ค่ะ
แนวรับ ยี่สิบสองบาท แนวต้าน ยี่สิบสามบาท ถ้าทะลุได้จะเป็น ยี่สิบสามบาทห้าสิบสตางค์ค่ะ
แต่ว่า บี บี ไอ เค มีข่าวนะคะ มีข่าวว่าบวก หกเปอร์เซ็นต์ โบรกแนะซื้อ ลุ้นกำไรปี หกแปด โตต่อเนื่อง รับ Visual Bank เอ
Visual
ไอ หนุนค่ะ อันนี้ก็ข่าวจากข่าวหุ้นนะคะ เดี๋ยวน้องจะเป็นคนส่งลงกลุ่มไลน์ให้นะคะ วันนี้ก็หมดหุ้นหมดข่าวแล้วนะคะ หุ้นซิ่งดีฤทัยโชคดีเดือนตุลาคมค่ะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ